เดี๋ยวเรามารีวิวค่ะหลังจากที่คนส่งกันมาเยอะแยะ
อันนี้เป็นไก่ยัดไส้ทอด
พร้อมนะคะ
ไม่มีพริกขี้หนูเหรอ
เอไปขุดขิงมาหน่อยไหมลูก
มันหนึบมากอุ้ยดูดีแม่แล้วเราก็ใช้ไปตรงนี้ กี่แก้วคะ
โฮมคุกอะแม่หัวเราะอะไรอะ
เล่นกล้อง
ใช้ไข่เป็ดไล่ทุ่งที่เคี่ยวนานจนไข่รัดตัว
ไข่รัดตัวเจ็บไหมอะ
กี้ว่าถ้าเรากินหมดคำเดียวตายปะ
กูว่าเราไหว มันก็เหมาะกับการเป็นกับแกล้มจริงๆใครอย่ามาแตะอันนี้กลับบ้านนะฉันจองนะโรตีแกงมัสมั่นไก่
เอาอยู่ที่นี่อีกละ
ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นแต่ไม่ตกถึงกูเลย